สวยเนาะ เฮ้ยไม่เคยมาเลยนะ ใหญ่นะ นี่ก็อีกวัดหนึ่ง เออทำไมอย่างนั้นน่ะ
เจือละบอลลบแบบนี้ลบดู
เออไฟกระพริบ
พระ พระพระท่าน ศักดิ์สิทธิ์
เออกระพริบนะ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ นายโจที่ช่องหยั่งแจ่มนะครับ วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปกันที่วัดแม่นางปลื้มนะครับ ซึ่งวัดนี้ตั้งอยู่ในเขตจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ อยู่ในเขตอำเภอเมืองด้วยนะครับ ก็ใกล้ๆกรุงเทพนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดปุ่มติดตามนะครับ รบกวนกดปุ่มติดตามให้ผมด้วยนะครับ หรือกดปุ่ม Subscribe นะครับ ที่อยู่มุมด้านล่างขวามือนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณครับ
ชิดขวา ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ก็เดี๋ยวหันไปทาง แม่น้ำดูน้ำเยอะเปล่ามองเห็นไหมเนี่ย นี่มันรางรถไฟ สมเด็จพระนเรศ หลวงมหาราช แม่น้ำป่าสัก ไฟแดงนี้ต้องเลี้ยวขวาใช่ปะ ได้ไหมเมื่อกี้เห็นแวบๆต้องตรงไปอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ อืม
มันมีแยกหนึ่งต้องเลี้ยวขวา
จริงๆก็แยกนี้ก็ได้ ถ้าจะเข้าไปแยกนี้ก็ได้ เนี่ย ถ้าจะไปแยกนี้ก็ได้ แต่ไปข้างหน้าดีกว่า เหมือนเขาทำเสาใหม่หรือเปล่าว่า
อีกห้าร้อยเมตร เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยทีกุล
ใช่ปะ
อืม
เปลี่ยนข้างบนน่ะแบบว่านะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย
อ๋อนี่ไงปตทที่เป็นโฆษณานี่ไง
เลี้ยวขวาเข้าสู่ซอยทีกุล
อืม
ปตทที่ อยู่ในเกาะกลางเมืองอยุธยาเลย อืมเพราะอะไรก็ได้แล้วเดี๋ยวเลี้ยวอีกทีหนึงค่อยเปิด จะเก็บเป็นภาพไฮไลท์ไง
วัดมหาธาตุ
สวยเนาะ เฮ้ยไม่เคยมาเลยนะ ใหญ่นะ อ๋อที่มีเจดีย์สามองค์แน่เลยที่ <laughs> ที่เสียค่าเข้าห้าสิบไง
ใช่
ใช่ไหมวัดมหาธาตุอะเหมือนเคยเข้าไปแล้วแต่โซนนี้ไม่เคยมา
มันอยู่หลังๆหรือเปล่า
นี่ข้างหน้าเลย
ที่เราไปอ่ะหลัง
ข้างๆต้องเข้าข้างๆเลย แล้วก็ที่เป็นเศียรพระที่ว่าอยู่ใต้ต้นโพยังไม่เคย ถ่ายได้เลย ไปแยกหน้าเลี้ยวขวา นี่ก็อีกวัดหนึ่ง มีชื่อวัดปะ
ๆกำลังมองดู วัดราชบูรณะ
นี่ก็มีของของขายนะ มีข้าวราดแกงอะไรป่ะไม่ต้องลองดูดูหน่อยเผื่อแวะขากลับจะได้ซื้อ
อืม
ข้าวแกง Ayutthaya ก็มีชื่อนะ คนแก่คนเฒ่าคนแก่เขา ทำ เนี่ยเดี๋ยวขากลับลองมาแวะแถวนี้ไหมแม่น้อม
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่ชิกุนเนิร์ด
อืมโอ้ยอะไรอ่ะ
อืม
เข้าวัดเลย
อืม
ใช่เหรอ น้ำยังท่วมอยู่เหรอ
น้ำอืม
เลี้ยวขวาเข้าสู่ชิกุนเนิร์ด
ชี้ใครนะ
ชิกูเนิร์ด ชิกูเนิร์ด
อีกหกร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
มีขายอะไรด้วยเหรอ เอาน้อยนี่ อันนี้มันอารมณ์เหมือนนั่นอะไรเนาะไม่รู้เนาะสันปะตองอ่ะ โค้งไปโค้งมา นะ อืมขับโค้งไปโค้งมา เนี่ยมีข้าวราดแกงไหม
ไหน
เปล่าให้ดูดูไง ก็ดูไว้เผื่อขากลับมันก็ต้องผ่านทางนี้อยู่แล้ว นี่ไงที่จอดรถอ่ะ
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
นี่วัดพระนอนสักวิหาร
อ๋อนี่ไงถึงแล้ววัดแม่นางปลื้ม โอ้ยไม่เคยมาเลย
จุดหมายของคุณอยู่ทาง
มีที่จอดรถให้เลย เรามาถึงแล้วนะครับที่วัด แม่นางปลื้มนะครับวัดนี้ไม่เคยมากันเลยนะครับ
ต้องเอาดอกไม้ธูปเทียนข้างหน้านี่ก่อนนะครับ เอาเอาเผื่อโจของแม่ด้วย
ใส่ยัง
ต่อแล้ว เพราะว่า โอเค ไม่ต้องครับ Thank you. เขาให้ไหว้ในโบสถ์เนาะหรือว่าไงแม่นุ่ม
อันนี้คือประวัติของวัดนี้ที่ตั้งชื่อวัดปื้มอายุวัดนี้หกร้อยเจ็ดสิบปี แล้วสมัยก่อนตรงนี้เคยตั้งค่ายของพม่าค่ายหนึ่งวัดนี้ไม่โดนพม่าเผา
วันนี้ไม่โดนพม่าเผา
จะมีสองวัดที่พม่าตั้งค่ายไม่ได้เผาคือวัดแม่ปื้มวัดนาพนม
ครับ
วัดดำตัวนั้น
วัดแม่นางปลื้มไม่โดนเผา ขึ้นไหวเปล่า นะให้ประคองเปล่า ไม่ไหวบอกนะ ยืนไหว้ก็ได้ไม่ต้องนั่งเดี๋ยวมันจุดให้นี่มันธูปอยู่นี่ไม่ต้อง ที่จุดธูป มีอะมีกระเป๋าเสื้อปะ
มี
เอาทองออกก่อนเนี่ย เอาอ้นฝากทองใส่หน่อย
หืม นี่ไงนี่ไงแต่กี้ไม่รู้ทำหล่นอันหนึ่งอะ
ฮะ ฮะ
ทำหล่นอันหนึ่งหรือเปล่าหรือไม่คนอื่นหล่นทำหล่นแน่เลย
ไม่รู้
เขาให้กี่อัน
สามอันนะ
อ่ะมาอันสองอัน อืม เหลือกี่อัน ทำบูชาพระพุทธชัยหลังช้างเหรอ
อืม อืม
อะไรอะไรนะ นี่หลวงปู่ทวดเหรอ
อ๋อเขาบังไข่ต้มเนี่ย
อืม
เหมือนหลวงพ่อโสธรเลยเนาะ
อืม
เป็นข้างหลัง
ทำไมน้ำมันตะเกียงป่ะ
ค่ะ
มีข้างหลังเหรอ
อืมมีโบสถ์ด้านข้างด้วย
นี่จะเป็นรูปสมัยก่อน
อันนี้โบสถ์เหรอ โบสถ์มันก็แค่เจดีย์ อ่ะแค่ตรงนี้พอไม่ต้องไปทางนู้นแล้ว
ไม่เดินวนเหรอ
ไม่เอา
เหนื่อยเหรอ
ไม่ไม่ว่าก็เดินวนแต่แบบไปกับแม่ว่าก็ได้ตรงนั้น
อ่าอ่าไปสิเดี๋ยวมันตามไป
มันก็เป็นเจดีย์อ่ะไม่มีอะไรอ่ะมันก็เป็นหูช้างอ่ะ เนื้อทองสำริดหมดเลย
ฮะ
เนื้อทองสำริด
ไม่ต้องรู้ได้ไง
อืม
ฮะ
เนี่ยดูเขามันร้องโอ้โอ้ลม
ฮะ
ลม
เป็นกรดไหลย้อนไม่ลง
ไม่รู้มันร้องโอ้ มันก็สร้าง
สร้างฐาน
อืม
คณะผ้าป่า คณะผ้าป่าสาร่วมมิตรสามัคคี
สองห้าศูนย์
ชอช้างสอเสือ พระนครร่วมกับ คณะสัปบุรุษ Ayutthaya ปูพื้นอยุธไอ้ปปูอะไรปูพื้นอุโบสถ
ไป
สองห้าศูนย์ศูนย์
อืมไปสองห้าศูนย์ศูนย์ไง
อืม
ไปไปไป
เออทำไมอย่างนั้นน่ะ
เจือละบอลลบเหมือนได้ลบดู
เออไฟกระพริบ
อ๋อพระพระท่าน เออ ศักดิ์สิทธิ์ ก็
เออกระพริบนะ
องค์องค์พระเขาอยากสงบสงบเขาไม่อยากอะไรมาก
เออ
ตลาดอะไรนะพี่
ตลาดอะไร
ไม่รู้ ตลาดพรมพรมอะไรนะ
ตลาดเจ้าโพม
ฮะ
ตลาดเจ้าโพม มีตลาดหัวรอกับตลาดเจ้าโพม
ตลาดหัว
ซื้อที่นี่กินทำไมไม่ซื้อแถวบ้านตรงนั้นน่ะ
สุดท้ายนี้ผมต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปนี้นะครับ ยังไงต้องฝากรบกวนติดตามคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ